สวัสดีนะครับ ช่วงนี้นะครับสถานการณ์นะครับโควิดนะครับ ให้ทุกคนนะครับอยู่บ้านนะครับ แล้วก็ ใช้ตังค์อย่างประหยัดนะครับ แล้วก็ ใส่แมสนะครับ ใส่ผ้าปิดจมูกนะครับ แล้วก็เวลา กินข้าวกินปลาอะไรก็ ใช้ช้อนกลางนะครับ แล้วก็อุ่นอาหารให้มันร้อนนะครับ ก็ยังไงนะครับ ก็สถานการณ์โควิดนะครับ มันไม่สิ้นสุดง่าย ๆนะครับ ก็ต้องทำใจนะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตนะครับ อย่าประมาทนะครับ ในแต่ละวันก็ จะไปไหนมาไหนก็ต้อง
ใส่แมส
อ่าใส่แมสใส่ผ้าปิดจมูกนะครับ แล้วก็ระยะ รักษานะครับ ระยะห่างนะครับ ระหว่างคนนะครับ ถ้าตรงไหนนะครับที่มันแออัดนะครับ ก็อย่าเพิ่งเข้าไปนะครับ เพราะว่ายิ่งคนเยอะนะครับ โอกาสเสี่ยงมันจะยิ่งเยอะนะครับ ยังไงนะครับ ก็ฝากดูแลตัวเองนะครับ ให้รอดพ้นจากวิกฤตโควิดในครั้งนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ทุกคนนะครับ สู้ๆนะครับ ไม่ว่าเรานะครับ จะลำบากหรือจะ เจอปัญหาอะไรนะครับ ก็ต้อง อย่าท้อนะครับ สู้ๆนะครับ สู้ๆนะครับ สักวันนะครับ ปัญหาเหล่านี้มันก็จะกลายเป็น สิ่งที่ เป็นอดีตนะครับ เราก็จะ เลยผ่านปัญหาพวกนี้ไปนะครับ สู้ๆนะครับ